นี่ค่ะรถบริการชมสวนท่านละยี่สิบบาท สวัสดีค่ะ วันนี้เรามางานชม สวนหลวงรเก้านะคะ มีงานนะคะ ของปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม วันที่หนึ่งถึงวันที่สิบเอ็ดธันวาคมนะคะ เรานั่งรถชมสวนกันนะ วันนี้ นั่งรถประมาณ สี่สิบห้านาที คนละยี่สิบบาท อันนี้ตรงบึงนะคะ ลมพัดเย็นสบาย ตอนเย็นก็จะมีดนตรีของกรุงเทพมหานคร พันไม้งามอร่ามสวนหลวงรเก้า ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม มีทุกเย็นตรงนี้นั่งรถมาสักครู่ก็จะมีร้าน ขายเสื้อผ้าเหมือนทุกปีนะคะ วันนี้ก็จะเปลี่ยนเป็นเต็นท์สีขาว แล้วปีนี้ก็มีหลายร้านที่เข้าโครงการคนละครึ่งสามารถมาช้อปปิ้งได้ เสื้อผ้าสตรีเด็กสตรี เราสามารถลงตามจุดต่างๆ แล้วก็ถือตั๋วไว้นะคะ สามารถขึ้นได้ ลงจุดไหนก็ได้ เนี่ยต่อจากเสื้อผ้าก็จะเป็นอาหาร แล้วก็มีมุม มุมให้ถ่ายรูปได้เหมือนทุกปี มาถ่ายรูปได้ ดอกไม้กำลังสวยงาม ระหว่างทางที่เรานั่งรถก็จะมี ดอกไม้นานาพันธุ์ ที่ตลาดต้นไม้ ดอกกุหลาบ ดอกนานาพันธุ์นะคะ รูปหัวคน รูปกระบองเพชร ร้านนี้ขายกระบองเพชร ตลาดต้นไม้ นี่เป็นพวกดอกไม้ไม้ประดับ ไม้ดอกไม้ประดับนานาพันธุ์ของสวนชม ที่จุด
วันนี้ไม่ได้ไปโรงเรียนเหรอ
รับ
ฮะ ฮะ ไม่ได้ไปเหรอ
นักท่องเที่ยวตามจุดต่างๆ
แสดงว่าหยุด
รถก็จะจอดรับนะคะ ตรงนี้ปลูก
เพราะว่าเราไม่ได้เตรียมสามขวบ
ผัก คะน้านะคะ
สงสารไงก็เลยมีเวลาเลี้ยงก็เลี้ยงไปก่อน เอาไปเดี๋ยวก็ไปติดฟัดกันไปติดวัดกันมา อย่างของเด็กเยี่ยม
ด้านนี้ดอกไม้สวยสีสดใส
เออพวกนี้มานั่งตอนนี้บ่อย อ๋อวันนี้เขามีพลุจุดพลุไหม อ๋อมีเออเดี๋ยวดูพลุกันลูก
เนี่ย
โอเคเลยเนี่ยอันนี้ข่าวแท้ เดี๋ยวเราเย็นเรามานั่งดูพลุกันนะลูกนะ
วันนี้มีผู้เปิดงานด้วยนะคะ กี่โมงครับ มีผู้กี่โมง
น่าจะทุ่มขึ้นน่ะเลิกเขาอะ เลิกเขาจะมาประมาณทุ่มห้าเก้าอย่างเงี้ย
ดอกไม้รอบนอก สีสดใส เป็นตลาดน้ำ สามทั้งหมดมีห้าสถานี ค่าบริการท่านละยี่สิบบาท วันธรรมดาจันทร์ถึงศุกร์ แปดจุดสามศูนย์ ถึง สิบเก้า วันหยุด แปดจุดสามศูนย์ ถึง สิบเก้า เอาเท่ากันเลย <laughs> หยุดขายบัตร สิบแปด น.ตรงนี้ตรงหน้า อาคารนิทรรศการ
มีเหรอนี่ไง <laughs> บาน
ปีนี้ก็มีทิวลิป เชิญชมได้นะ มาชมกันนะคะ งานพรรณไม้งามอร่ามสวนหลวงรเก้า ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เริ่มแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ